เสียงอะไรอีกเนี่ยอ่าโอเค
หรือว่าโดนเก็บมาเลี้ยงว่ะโดนเก็บมาเลี้ยงว่ะ
นี่ก็เลยแบบ ก็เลยแบบ ใช่เลย ทุกคนเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง เออเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่ารู้สึกเออจุดประกาย ตัวเองมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวต้องคุยอันนี้ต้องคุยกับพี่บอมด้วย อีตัวต้นเรื่อง เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าตอนนี้นะฮะอยู่ที่ แม่กำปองนะครับผม เราเพิ่ง ไปตากมาเนาะ ไปแม่สอดมาแล้วก็ มีเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะแบบอยากจะเมาส์ คือล่าสุดเราไปกินอันนี้เว้ยกินน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวสูตรอะไรเจียงไฮ้ใช่ปะ มันเป็นสูตรสิบสองปันนา เราก็เลยแบบสิบสองปันนาคืออะไรวะนึกออกปะ คือสิบสองปันนามันคือแบบ เขตใช้ว่าเขตไหม
ของทางตอนใต้ของจีนใช่ไหมใต้ของจีนใช่ไหม ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต้องไปเอาเครื่องดื่มก่อน กลับมาละ มาต่อมาต่อ
คือสิบสองปันนามันอยู่ทางเขาบอกว่าเป็นทางตอนใต้ของจีนใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็น
อืม
คนสิบสองปันนาก็คือสามารถพูดไทลื้อได้ไตลื้ออ่าไตลื้อ
อ่า อ่าไตลื้อได้
เท่าที่รู้มาคือพ่อบอมอะเป็นคนไตลื้อ
เป็นไตลื้อ
ซึ่งเคยฟังพ่อพูดภาษาที่แบบมันจะมีความแปลกๆนิดนึง อ่าคุณตาคุณตาจะเป็น จีนเหมือนกันเพราะนามสกุลแซ่คือคือเท่าที่รู้อ่ะคือน่าจะเป็นฝั่งฝั่งจีน แต่ไม่รู้ว่ามาจากฝั่งไหนเราก็เลยสงสัยตัวเอง
อืม ถ้าใน part ของมีนใช่ปะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีเป็นคนตาตี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู พอมาดูใน part นี้แบบ เอ๊ะแล้ว แม่ของเราอ่ะมีเชื้อสายจีนหรือเปล่า แล้วพ่อของเราอ่ะ มีเชื้อสายแขกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านคือจะเป็นแบบ ตาสองชั้นหมดเลยยกเว้นเราอะตาชั้นเดียวคนเดียวนี่ก็เลยแบบ
หรือว่าโดนเก็บมาเลี้ยงว่ะโดนเก็บมาเลี้ยงว่ะ
ก็เลยแบบ ใช่เลย <laughs> เสียงอะไรอีกเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าที่มาของเราเนี่ย เป็นคนประเทศไหนบ้างเผื่อที่จะแบบอ่าอย่างน้อยอ่ะเอ๊ะหรือว่ากูมีเซี่ยว
ของฝรั่ง
ของฝรั่งอะไรอย่างงี้นึกออกปะ
อย่าไปเพ้อเจ้อนะคะ
เราคิดว่าที่มาของเราอ่ะน่าจะ มีมากกว่านั้นก็คืออาจจะไม่ใช่คนไทยไงเอออยากเป็นแบบเซี่ยวอยากเป็นลูกครึ่งไง
อืม ที่เราสงสัยเพราะว่าคือมีน่ะไปเจอโฆษณาตัวหนึ่ง
ที่ไปตรวจ ดี เอ็นเออะไรเงี้ยเออ
ซึ่งเขานั้นน่ะเอาไปตรวจดี เอ็น เอ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขามาจาก เผ่าพันธุ์ไหนมาจากสาย
เผ่าพันธุ์เหรอ
เขามาจากสายไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตาที่เราตรวจ ดี เอ็น เอ เจอใช่ปะว่า ดี เอ็น เอ เราอ่ะมีความบกพร่องตรงไหนต้องเสริมตรงไหนอะไรไงบ้างมันเหมือนกับที่เรารู้ว่า กรรมพันธุ์ของเราอ่ะ
อืม
คืออย่างของมีนเป็นภูมิแพ้เว้ยกรรมพันธุ์ของเราอ่ะมีแบบ เขาเรียกอะไรว่าเหมือนเหมือนยีนด้อยที่เราจะต้องได้รับการดูแลรักษาหรือว่าบำรุงตรงไหนบ้างเท่านั้นเองอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเราอ่ะเหมือนเสริมอ่ะเหมือนอารมณ์เหมือนคนป่วยแล้วกินอาหารเสริม
เออประมาณนี้
ได้ ก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพไปแล้วเดี๋ยวไปตรวจแล้วเดี๋ยวรู้ผลอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันเนาะ วันนี้เรามาที่สยามสแควร์วันชั้นสองนะฮะก็คือมาตรวจหาตัวตนของเรานี่แหละว่าเออเราเป็นใครชนชาติไหนมาจากไหนบรรพบุรุษเป็นใครเงี้ยพอมาถึงใช่ไหมพี่พนักงานก็ออกมาต้อนรับมาดูแลมาแนะนำบอกแพ็กกงแพ็กเกจต่างๆมันก็จะมีอยู่สองแบบให้เลือกเนาะจะมี standard แล้วก็พรีเมียมอย่าง standard วิเคราะห์ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบรายการแต่ถ้าเกิดเป็นพรีเมียมก็จะมากกว่าห้าร้อยรายการ
ตัวนี้ก็จะสามารถบอกได้ว่าเราดูดซึมวิตามินแต่ละตัวได้ดีมากน้อยแค่ไหน
อื
นะคะ ตัวนี้ในกรณีที่ผลของเราขึ้นว่าควรกินเพิ่มสีแดงแบบนี้หมายถึงว่าเราดูดซึมวิตาวิตามินตัวนี้ได้ไม่ค่อยดีนัก
ม ครับ
ซึ่งทำให้เราอาจจะต้องควรกินเพิ่ม
ก็พรีเมียมอยู่แล้วครับเพราะพรีเมียมบอกถึงมะเร็งหรือว่าสุขภาพหัวใจหรือว่าอะไรประมาณนี้ที่มัน add เข้ามาเยอะกว่าเดิม
Genius อ๋อ Genius ดี เอ็น เอ เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นพี่พนักงานก็ให้เราดาวน์โหลดเว้ยดาวน์โหลดแอปแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อย
ในหน้านี้ก็คือจะแสดงถึง status สถานะชุดตรวจของเรานะคะ ว่าขณะนี้ชุดตรวจของเราถึงกระบวนการไหนแล้วนะคะ
อ๋อ
โดยปกติเราก็จะส่งไปที่แลบประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน พอถึงอะไร at lab เรียบร้อยแล้วอะค่ะ จะใช้เวลาวิเคราะห์ผลอีก สอง สัปดาห์ เราก็จะมีวันที่คร่าวๆแจ้งนะคะ ว่า report ของเราจะมาประมาณวันไหน การเก็บตัวอย่างก็จะเป็นการ swab ข้างกระพุ้งแก้มหรือร่องเหงือกบริเวณด้านล่างนะคะ โดยปกติเราก็จะถูเบาๆเนาะประมาณ สิบห้า ครั้งโดยประมาณทั้งสองข้าง
ขั้นตอนการตรวจก็คือโคตรง่ายมันเหมือนกับการที่เราเอาแปรงฟันเนี่ยมาแปรงตรงกระพุ้งแก้มของเราในทุกๆคืนนั่นเองแปรงกันง่ายๆประมาณสิบห้าครั้งแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม
ก็ขยับ เสร็จแล้ว ตอนนี้
อ๋อ
อ่า
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีจะได้รู้ว่าในอนาคตเนาะเราจะต้องจัดการกับการกินการใช้ชีวิตการเที่ยวการเล่นฟิตเนสหรืออะไรยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย
คือด้วยความที่คือแต่ละคนอะอย่างอย่างบอมเนี่ยจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าพวกกินกินนมแล้วก็ท้องเสียกินแอลกอฮอล์แล้วก็เหมือนแบบร่างกายไม่รับอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าแบบร่างกายของเราอะมันมี มีเอฟเฟกต์อะไรกับกับสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะหรือเปล่าหรือว่ามีอย่างอื่นที่มันมันมากกว่านี้อะไรเงี้ยพอเราได้มารู้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้แบบ
เรามาระวังมากขึ้น
ระมัดระวังมากขึ้นเออ แล้วก็ ความเสี่ยงเรื่องเรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอย่างแบบคุณพ่อคุณแม่ คือทางพันธุกรรมอาจจะมีคนที่เป็นพวกโรคเบาหวาน เออแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเชื้อมันจะตกไปถึงเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออมันดีตรงที่พอเรามาตรวจเนี่ยมันมันครอบคลุมทุกอย่างเลย
ทุกคน อะไรอ่ะ
อยู่แล้ว
ทุกคนผลออกแล้ว
จะบอกว่าผลที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ตอนแรกเลย ค่อนข้างตรงนะ อันเนี้ยเราเคยคุยกันว่าเรามาจากเชื้อสายไหนอะไรฝั่งไหนเชื้อไหน
เชื้อชาติไหน
ของบอมอะจะเป็น Southeast Asia ก็เป็นฝั่งแบบ เอ่อ Chinese ของบอมอะ
ใช่ตะวันออกเฉียงใต้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ถ้าดูจากหน้าสิ่งที่เราเคยรู้มาจากพ่อจากแม่อะไรเงี้ย ก็ถือว่าตรงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของมีนไม่เหมือน ของมีนก็จะออกไปในทางมีฝั่งอินเดีย อะไรวะ
อินเดียปากีสถานบังกลาเทศ
ปากีสถาน ซึ่งมันก็จะมีความแบบ เออน่า
มันก็จะมีความตรงแหละ เพราะว่าผิวเราเป็นคนผิวเข้มเนาะ แล้วก็หลายๆคนชอบทักเราว่าเราเหมือนแขก ก็ตรงนะฮะอันนี้ก็ถือว่าให้ตรงไปก่อน
ตรงอ่ะโอเค และอันต่อไปคืออันนี้ talent ไอตัว talent นะครับ
Talent อยู่ไหนอะ
talent อ่า มันจะเป็นกราฟอย่างนี้ขึ้นมา เพื่อให้เรารู้ว่าอันไหนเรามีความสามารถมาก หรือว่าอันไหนมีความสามารถน้อย ของมันก็จะเป็น ฝั่งดนตรี ความคิดสร้างสรรค์ สมาธิค่อนข้างที่เยอะ มันก็ตรงจากสายงานที่เราเคยทำ ส่วนของมีน
ส่วนของมีนก็จะเป็นการอ่านและการพูด เพราะว่าเราเป็นเซลล์เนาะ แล้วก็ความจำนะฮะ แล้วก็ไอ้ที่เยอะๆก็จะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ ทักษะการทำงานหลายอย่าง กีฬา ภาษา ความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง นี่เอาให้ดูให้ดู
อืม
อันนี้อันนี้พรีเมียมจะได้ก็จะเป็น พรีเมียม Health Risk มันจะพูดว่าเรามีความเสี่ยงอะไรบ้าง อย่างของมีเนี่ยเรื่องโรคข้อเสื่อม เส้นเลือดขอด ก็คือความเสี่ยงมากกว่าคนอื่นทั่วไป
คือของเราอ่ะจะบอกว่าเราสองคนคือตรวจแบบพรีเมียม มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ หัวข้อ
ใช่
ซึ่ง ยี่สิบสี่ หัวข้อเนี่ยก็จะแตก รายละเอียดของแต่ละหัวข้อลงไปอีกเท่ากับว่าเราจะรู้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
อืม
เรื่องของสุขภาพ คือตอนเนี้ยคืออยากแนะนำว่าไปตรวจเถอะแล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่กำลังเข้าสิ้นปีละ
อืม
ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกว่าจะ เอาเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่อะไรยังไงเงี้ยแหละ แนะนำให้ซื้อคอร์สของ ดี เอ็น เอ ให้กับผู้ใหญ่ หรือว่าให้กับคนที่เรารัก ให้เขาลองไปตรวจดู มันเป็นการ เห็นความสำคัญของคนรอบข้างด้วย
ใช่
ก็เลยแนะนำเลยเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ คือตอนนี้ตรวจเสร็จแล้วเว้ย แล้วก็เนี่ยเขาก็จะให้กล่องอันนี้กลับมา เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูหน่อย ไอ้กล่องตัวเนี้ยก็คือไอ้ ที่เราอะตรวจไปเมื่อกี้นั่นแหละ ง่ายๆเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร ตอนแรกก่อนตรวจอะเคยเห็นในคลิปรู้สึกว่าทำไมมันยากจังวะ ทำไมแบบ แล้วพอเราถูไอ้ตรงกระพุ้งแก้มตรงฟันด้านล่างอะมันจะโดนหรือเปล่าวะ เออ แต่พอให้เขาเจ้าหน้าที่ทำให้อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออ มันง่ายมาก มันง่ายจริง
เขาแนะนำมาว่า ด้านหน้าก็จะมีคาเฟ่คาเฟ่ที่คนที่เข้ามาตรวจที่นี่แล้ว
คาเฟ่ด้วย
เราสามารถเอาผลตรวจเนี่ยกับทางอ่า
มาคุยกับบาริสต้า ได้
เพราะว่าทางเนี้ยเขาจะทำเขาเรียกเมนูเมนูอย่างเช่น
เมนูกาแฟเมนูเครื่องดื่ม รวมถึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่แบบมัน relate กับผลตรวจของเราอย่างเช่น ถ้าเราแพ้แลคโตสใช่ไหมสมมติว่าพี่บอมอ่ะโอกาสแพ้แลคโตสเพราะว่าเขาเป็นคนที่กินนมสำหรับก็จะท้องเสีย นั่นโอกาสที่เขาจะแพ้แลคโตสก็มีสูง เขาก็จะแนะนำที่เนี่ยเขาอาจจะแนะนำเป็นนมอัลมอนด์นมพิสตาชิโออะไรเงี้ยแทน